สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูมาม่าผัดกระเพราหมูสับค่ะสำหรับเมนูนี้เจ๊จะทำกินเองที่บ้านหรือจะทำขายที่ร้านก็สบายมากๆ สูตรนี้เจ๊ใส่หมูสับแบบจัดหนักจัดเต็มมาก ใส่กันแบบไม่ยั้งมือกันเลยทีเดียว ผัดกับมาม่าจุกเอาละอย่ารอช้า ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกโขลกกระเทียมพอหยาบนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยพริกสดค่ะ โขลกพอหยาบเหมือนกัน เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นหั่นพริกชี้ฟ้าแดงแบบแฉลบค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเด็ดใบกระเพราเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ขั้นตอนการต้มมาม่าตั้งหม้อเทน้ำรอจนน้ำเดือดค่ะ ใส่มาม่าลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้เจไม่ต้มนานนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะนิ่มจนเกินไป เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมที่โขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกสด จากนั้นก็ผัดให้พริกกระเทียมส่งกลิ่นหอม พอเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วใส่หมูสับลงไปได้เลย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูสับเริ่มเปลี่ยนสีใส่พริกชี้ฟ้า มาม่า ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีและฉ่ำมาก น่าทานสุดๆ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่ใบกะเพราได้เลยค่ะ ผัดอีกครั้งให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมาม่าผัดกระเพราหมูสับ ลองทำตามกันได้นะคะทำแล้วก็อย่าลืมแชะรูปมาอวดเจ๊กันด้วยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ